สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ รูปปั๊มเหมือนนะครับ รูปเหมือนปั๊ม <laughs> รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงปู่จื่อนะครับ วัดเขาตะเงาะนะครับ อ่าอันนี้ปีหกห้านะครับ นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับอ่ารายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับ อันนี้ถุงซีลขาดนะครับก็เลยมาใส่นี่ รายการที่สิบเก้านะครับ เป็นเนื้อบูบูไทเทเนียมนะครับนี่เดี๋ยวมาดูใบรายการนะครับ นี่รายการที่สิบเก้า นี่นะครับหนึ่งลังมีสามเหรียญนะครับ รายการไม่ซ้ำนะครับ หนึ่งลังมีสามเหรียญนะครับนี่ นี่เดี๋ยวมาดูเหรียญ นะครับ นี่อันนี้เป็นโบโรเรียม นะครับ อันนี้เป็นงานของ พี่น้าป๋องสุพรรณนะครับน้าป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นี่ เดี๋ยวหากล้องแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นยันหลวงปู่นะครับใน บูโรเรียม ครับ ตรงนี้เขาก็จะต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดยันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าคุณ จือนะครับเจ้าคุณจือนะครับนี่ ข้างๆก็จะเป็น รอยตัดเหมือนหลวงพ่อพัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อนี้จะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นยันนะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธมุตโตนะครับ ตรงใต้ฐานนะครับใต้ฐานเดี๋ยวมาดูใต้ฐานนะ เลข number code สองศูนย์สองแปดนะครับตรงนี้ก็จะต่อเป็นถุงเงินนะครับถุงเงินถุงทองเนาะ นะครับนี่ เป็นคือบูโรเรียม นี่เรียกง่ายๆก็ไทเทเนียมเนาะงานไทเท แต่ในใบรายการเขาบอกอ่า บูโรเนียม ว่า เนื้อบูไทเทเนียมนะครับเนื้อบูไทเทเนียม เรียกสั้นๆก็ไทเทเนียมนะครับ นะครับนี่สวยจริงนะครับ สวยมากนะครับอ่ะรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปขอวางไว้ก่อน รายการต่อไป รายการนี้เป็น รายการที่ยี่สิบหกนะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินฝังพลอยม่วงนะครับ เดี๋ยวเปิดใบรายการให้ดูไปพร้อมๆกัน ชึบนี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ นี่เลยรายการที่ยี่สิบหกเนื้อทองทิพย์ซาตินฝังพลอยม่วงนะครับ อ่าจำหนึ่งลังมีสองเหรียญนะครับ รายการเขาทำไม่ซ้ำกันนะครับ นี่ นะครับอันนี้เป็น ทองทิพย์ซาตินนะครับเนื้อ ทองทิพย์ซาตินจะเป็นงานที่สวยนะ งาน เรียบงานสวยนะครับนี่ นะครับอันนี้เป็นพระปีหกห้านะครับพระปีหกห้าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ นี่หน้าตาหลวงปู่นะครับอันนี้ฝังพลอยม่วง หน้าตาคมชัดนะครับโอ้โหดูลายนิ้วมือเห็นไหมครับเส้นนิ้วมือ นี่เส้นนิ้วมือคมชัดแจ๋ว เจ้าคุณจือนะครับตรงใต้ฐานนะครับ นี่ อันนี้หนึ่งสองสองแปดนะครับตอกถุงเงินฝั่งนี้นะครับ ตอกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเนื้อจะตอก โค้ด นะครับไม่เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อืม นี่ เห็นไหมครับอ่าไม่ตอกไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เก็บไล่เก็บนะครับอนาคตข้างหน้านะครับ อ่า นี่อันนี้สวยมากนะครับเป็นเป็นงานซาตินนี่สวยจริงนะครับนี่ นะครับนี่เห็นไหมครับ สวยจริงงานซาตินอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไป อันนี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ เนื้อแบ็คนะครับแบ็คดำ ฝังพลอยสีแดงนะครับลงยาป้ายแดงนะครับอ่า เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวมาดูใบรายการ รายการที่สี่สิบสี่ โอ้โหรายการสุดท้ายพอดีเลยมีใบรายการแค่นี้ เป็นเนื้อแบ็คนะครับดำเนื้อแบ็คดำฝังพลอยแดงนะครับป้ายแดง สร้างสามเหรียญนะครับหนึ่งลังมีสามเหรียญนะ นะครับจำนวนจัดสร้างน่าจะ หกร้อยลังหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับอันนี้ ประมาณหกร้อยนะครับหกร้อย หกร้อยลังนะครับประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณหกร้อยนี่แหละนะครับไม่เกินนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้ฝังพลอยสีแดงนะครับ ดูหน้าน้องปู หน้าตาคมชัดนะครับ งานงานงานของพี่ป๋องสุพรรณนี่ สวยแทบทุกรุ่นนะครับสวยทุกแทบทุกรุ่นทุกเกจิเลยนะนะครับ ที่เขาสร้างออกมาสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะตอก ถุงเงินตรงนี้อันนี้ตอกไม่เหมือนกันเลยเนาะ สององค์เขาจะตอกตรงใต้ฐานใช่ไหมครับอันนี้ตอกตรง ข้างหลังนะครับนี่เห็นไหม ตอกถุงถุงทองตรงนี้ถุงทองถุงเงินถุงทองนะครับลิ้นพัน นี่ นะครับ เลข number code นะครับ เจ็ดห้าห้านะครับเลข number code เจ็ดห้าห้านะครับ นี่ เดี๋ยวนะขอปรับไฟแป๊บหนึ่ง นี่ ลงยา ป้ายแดงตรงนี้นะครับนี่ เจ้าคุณจือ นะครับดูเส้นผิว เห็นไหม ตรงไหล่มีเส้นเสี้ยนเห็นไหมสวยไหม นี่อันนี้คือว่าเนียบเลยนะครับเป็นงานสวย นะครับ ทำออกมาได้สวยมาก นี่ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับนี่อันนี้ได้มาสามองค์นะครับได้มาสามองค์นะ นะครับได้มาแค่สามองค์เอง นะครับนี่ นี่ สุดจัดเลยนะครับอ่า เป็นไงสวยไหมครับ อ่าสวยจริงนะครับนี่ ดูข้างหลังนะครับอ่า เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนี่ โอ้โห สวยสุดๆนะครับ นี่ รูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่จื่อ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว จะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ